ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ส้มมาแชร์เคสเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เรื่องซีค่ะใช่เพราะว่ามีลูกค้าค่ะเขาเจอพี่ส้มในเพจ
นี่อืม ค่ะ
Facebook เนาะ
อืม
เขาเอ่อเห็นซีว่าแบบเออมันน่าจะช่วยอาการของคุณแม่เธอได้
ใช่อืม
เพราะว่าคุณแม่เธอเนี่ยอายุหกสิบสองและอยู่ต่างจังหวัดด้วยอ่าทีนี้เนี่ยเขาจะมีอาการเหมือนตาแห้งแหละ
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วก็ เอ่อเขาเรียกนะมองพร่าไม่ชัด
อืม อืม
อ่านะคะทีนี้เนี่ยพี่ส้มก็เลยแนะนำไปว่าซีน่าจะดีสำหรับคุณยาย
อืม
ก็แนะนำไป อาทิตย์แรกเนี่ย ที่รับรับสินค้าไปแล้วอาทิตย์แรกเนี่ยคุณยายเธอไม่ยอมทาน
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เธอกลัวว่าแบบทานแล้วจะมีผลกับส่วนอื่นของร่างกายไหม
อืม
จะมีผลกับตับกับไตคุณยายไหมคุณยายบอกว่าฉันตาไม่ฉันตาไม่ไม่ชัดแต่ฉันไม่อยากให้ไตฉันเจ็บฉันพังอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็เข้าใจคุณยาย
อื มอืม อืม
เราก็เลยบอกโอเคไม่มีผลข้างเคียงใดๆมันสามารถด้วยความที่เป็นเจลมันสามารถดูดซึมได้ภายในสิบห้านาที
ค่ะ ใช่ ใช่
คุณยายเข้าใจ
อืม
อาทิตย์หนึ่งจากนั้นคุณยายคุณยายแบบอาการดีขึ้นลูกสาวรีบไลน์มาบอกพี่ส้มเลยว่า
อืม
คุณแม่อาการดีมากแต่แห้งที่เป็นนะคะ
อืม
หายแล้วตาไม่แห้งแล้วก็มองภาพได้ชัดขึ้นไม่พร่ามัวสามารถโฟกัสได้ไม่ว่าจะกลางวันหรือว่ากลางคืน
อืม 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 อืม
อืม
อันนี้ทานไปวันละกี่ซองคะ
วันละหนึ่งซองแค่นั้นเป็นเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์
วันละหนึ่งซองอืม หนึ่งอาทิตย์อืม
หนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งซองอาการอาการตาพร่าของคุณยายก็ดีขึ้นเลย
อืม อืม
ก็เลยแบบโอ้รู้สึกประทับใจแล้วขอบคุณมากที่กลับมาเล่าให้เราฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาขอบคุณเราด้วยว่าเออเรานำเสนอสิ่งดีๆให้กับทางคุณยายไปใช่แล้วเราก็ประทับใจมากเลยเลยอยากจะแชร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
อืม อ่าโอ้ โอ เคอันนี้นะคะก็ต้องเรียกว่าแสดงความยินดีกับคุณยายด้วยแค่ห่นึ่งอาทิตย์เองนะคะตาพร่าตาแห้งดีขึ้น
ใช ใช่คือจะบอกว่าดวงตา
นะคะ
คืออวัยวะชิ้นเดียวที่เรามีอ่ะที่เราใช้
อืม
ใช้มองอะเนอะแล้วก็ใช้สื่อสารนะมันเป็นอวัยวะที่สำคัญมากบำรุงเขาไว้เพราะเขาอยู่กับเราจนชั่วชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม นะคะถือว่าเคสนี้คุณยายเขาเรียกว่ารับได้เร็วนะคะแล้วก็ฟื้นฟูได้เร็วด้วยภายในหนึ่งอาทิตย์นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
อาทิตย์เดียว ขอบคุณค่ะ